แล้วมันน่าโดนกระทืบ
เฮ้ย
เออ
ใจเย็นใจเย็น
อันนี้จริง
เออเออเออ เอาแม่งก่อนเลยไหมอ่ะเอ้ยโทษครับโทษครับผิดคนครับ หากูก็
ดึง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 
ดู
ดิมันกระดึบกระดึบกระดึบอะ
เออเหมาะดีนะ
อืม
เหมาะกับผู้หญิงไม่เหมาะกับผู้ชาย
แต่มันไม่เหมาะกับมึงสโนหยุด
เฮ้ยอะไรอะไร
จริง
หยุดหยุดหยุด
คุณ Mickey คุณจะไปไหนเปล่า
หยุดบูลลี่
<laughs>
หยุดบูลลี่ถ้าเต้นผมได้แล้ว
แล้วพี่มะนาวอ่ะ
จะเข้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อืม
เหมือนท่าตอนแบบเต้นบนเวทีแล้วแม่มายืนแบบเอาเลยลูกเต้นเลยลูกเต้นเลย
เหมือนเป็ดเต้นอะแล้วใส่เสื้อสีเหลืองด้วย เฮ้ย อย่า
สลิมสลิมสลิม
เพราะมันก็ต่อยไม่ได้ โอ๊ย จะตาย
เดี๋ยวกูก็เค
โอ้โอ้โอ้ไม่ไปแอลสาวเหรอพี่ไก่ไอพี่ไก่ว่างั้นพี่กิว
<laughs>
จะไปแอลที่ไหนอะ รู้จักแต่ผู้ชายเล่นมาทั้งเกมเลย
เออ เล่นตัวผู้หญิงให้รู้จักผู้ชาย
ขอแอลคนนี้เลยน่ะแอลหัวม่วง
เออ
เอ้ย
แล้วคนนั้นมันไปแอลสาวอะ
ไม่เคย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 
หรอ
ก็มีบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง
ปามีจูปามี เฮ้ยอยาเฮ้ย
คือเทียเขาออฮิวไปแล้วไม่เป็นไร
เฮียครับ ปามีจูเปล่า
แอร์ดรอปหน้าอัว ตีกันอะ
เออก็น่าโดนเลยนะ
ระดับหน้าอู่เปล่า เปิดเพลงนี้ซ้ำๆเลยที่เก็บเปลี่ยน
ต้องเป็นกล่องแอร์ดรอป
แล้วเพลงหนูอ่ะ
อ๋อ
เออจ๊อบไม่
ฟังมาประมาณ5 รอบแล้วเพลงเนี้ย
ก็สัน
เออ
ฝังในสมอง
เพลงนี้ฟังมาตั้งแต่
เฮ้ยแอร์ดรอปลงแล้วมีกล่องแล้วแอร์ดรอปลงแล้ว
เปิดลำโพง เอ้ยเอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาไอ้มึงตี
ตีกล่องไอ้นี่ตีกล่อง
อะไรอะอะไรแต่อะไรอะ
ตีวินอะ
เก็บกล่องแล้ว พอ
กล่องมันโดนตีอะ
เมื่อกี้กลับมาอีกทีแล้วกลับมาได้ไหมเบสเลย
ทำไมหลานๆแต่งตัวกันสวยอย่างเลยเนี่ย
ได้น้ำมาเต็มเต็มเลย
ดูมีสไตล์มากคนเนี้ย
ได้น้ำมาเต็มเต็มเลย
คนไหนฮะ
นี่เหมือนนางแบบ
อืม
คนนู้นเหมือนมีสไตล์ คนนี้เหมือน
คนนี้ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย
อ๋อเหมือนไอ้นั่นไงไอ้เรื่องอิดอ่ะเคยดูไหมที่มันโดน
อันนี้เหมือนเด็กคนนี้เหมือนเด็ก
เออเหมือนไอ้เด็กที่ใส่ชุดกันฝนนะ โดนแดกตั้งแต่ต้นเกม
โดนเออไม่มันตที่ว่าค่าตัวอะไรเหรอก็มีไม่ถึงร้อยไอ้ยังโผล่มาแล้วโดนแดกไอ้เหี้ย
เอ้ย ไม่โดนนะโดน
โดน
ภาคอะไรวะ
อย่ามาเต้นข้างหน้าดิออกไป
เฮ้ยโหดร้ายจังวะเฮ้ย ภาคสองเอาไม้ทุบหัวนะ
ภาคสองก็ตัวประกอบเหมือนเดิม
โอ้ยไม่
เว้ยเว้ยเว้ย
ไม่เปลี่ยนเพลงหน่อยเหรอ
เออนั่นนี่พี่ หนูเห็น ทำไมนะทำไม อย่างมันน่าจะมีเปียที่มันเป็นแบบเปียธรรมดาเนาะที่แบบมันไม่มีแบบ ไอ้ที่โผล่มาอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็มาอย่างเงี้ย
อยากเอาหน้าตัวเองมาใส่หน้าตัวละครอะ
น่ารักเกินอ่ะดิ ใส่ไม่ได้ ฮิฮิวฮิฮิว
เฮ้ย ถ้าใส่มารับรองว่ากรีดกันแน่นอน
โอ้โห
เจ๊เพราะว่าหล่อ
หล่อเกิน
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
<laughs> คืออะไรอ่ะ
แล้วขับทำไม ดูนะครับใครมีระดับป่าดูชุดก็รู้แล้วนะครับ
เออ
สภาพระดับป่านะ
เท่ไม่รวมกลุ่มหรอกอาจริง
โอ้จ๊อบ เปลี่ยนเพลงเถอะ
ฝังในหัวแล้วคืนนี้เก็บไปฝันแน่เลย
จริง
ฝันท่าสโนว์เต้นแล้วก็ดึกดึกดึกเลยที่นอน
<laughs>
อะไร
จริงจริง
คาราเต้นคืออะไรเนี่ย
นี่เป็นสาวก่อน
เนี่ยปล่อยแล้วดูโตขึ้น
ใช่ พออยากเป็นเด็กอะ นี่
อีหนูอันนี้คืออีหนู
อันนี้คืออีหนูแล้วอันเนี้ย
เดี๋ยว
สาวครับ
<laughs>
ไม่มีอะไรจะเปิดละ
แปลงร่าง
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร และเธอเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องหึงเพราะเธอน่ารักและมีเสน่ห์
เจ็บเกิน แน่เกิน
แม้ว่าเธอสัญญาว่าจะไม่มีใครใหม่แต่เธอชอบลง story ฉันคนนี้ใจหวานเธอนั้นก็อาจจะคิดว่าฉันเป็นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนมากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานต้องทำให้ฉันว่าเธอไม่มีใคร คนมีผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอเธอก็จะเป็นซาร่าก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำ
ใคร
โอ้ยอันนักเลงเกินอันนั้นก็นักเลงเกินเห็นเขาวิ่งผ่านไม่ได้เลยอะ
ใครอะ
ไม่รู้
มันหิวจักรยานมันหิวจักรยาน
แล้ววิ่งตามจักรยานคิดอะไรวะน่ะ
เอ้า
หิวจักรยาน
โอ้น้องสาวอย่าไปสะดุดตาใครก็พี่น่ารักเอาคนเดียวไม่เคยเป็น
อ๋อเจ้าจักรยาน
เออมันหิวจักรยาน
เหยี่ยวมองใคร พี่อยากได้น้องมาเป็นภรรยา พี่สัญญาจะพาน้องไปงานวิวาห์กอดกันท่ามกลางแสงดาวมีเพียงเราสองให้พระจันทร์เป็นพยานว่ารักของเราจะอยู่ไปชั่วนิรันดร์
โอ้ย ชายจ๊อบก็ไม่ต่างกันเลย
ว่าไงเบบีเบบีจ๊อ
ไม่มีแหวนเพชร ไม่มีแหวนทอง ไม่มีโล่แห่งเกียรติยศ ไม่มีใครอยากจะมอง แต่พี่อยากได้น้องมาครอบครอง เราสองคนจะสร้างมันเองให้คนอื่นเขามองกันทั่วหน้าเหมือนตำนานจอร์จกับซาร่า
ก็คือตำนานอะไร มันคือตำนานอะไรอะ
หืม
มันคือตำนานอะไรอะ
ตำนานอะไร
ไม่เคยได้ยินทีนี่จอซาร่านี่
อ่าอันนี้ไม่รู้เหมือน กัน จอร์จ ซาร่า นึกถึงโฆษณา
จอร์จเป็นไข้เลยกินซาร่าเข้าไป
เค
เคย
หลังจากนั้นก็
พี่เค
โฆษณาไม้ถูพื้นปะ
เลยแบบ หลงรักซาร่าเขาเต็มเปาใช่
โฆษณาไม้ถูพื้นน่ะ
อ่ะอืมอืมอืมอ๋ออืม
นี่ซาร่า อ้วนคาจอร์ดอ่ะเคยได้ยินไหม ถ้าคุณซื้อตอนนี้ ก็คุณฟรีๆเลย หัวใจ ก็คงจะเจ็บเกิน
ขี้เกียจเปลี่ยนนะ อยากได้จักรยานนะ
ซื้อดิคาราบาลหนึ่ง มึงจะไปปล้นเขาไม่ได้นะ
ไอคนที่จะไปปล้นรถตำรวจไม่ต้องพูดคำนี้ออกมาดีกว่า
ไปสะดุดตาใคร
อ่ะจริง
เจ็บกัน
คนที่จะขโมยรถตำรวจวันนั้นนะไม่ต้องพูดเลย
เสน่ห์เกิน มันอยากได้มากเลย ใครจะให้ แล้วเขาเอาอะไรกลับมาให้มึง
ไม่ให้กูสักคนเลย
เขาจะให้ได้ไงเขาเอาอะไรกลับ มึงเอาสามสี่ไปแลกดิกูได้
เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้กูว่าอันนี้กูว่าได้เหมือนกัน
เออก็ได้จะได้แล้วกูดูทรง อ่ะตังมา3,000แต่กูไปพาให้
แคป
วันนี้ผมจองแล้วนะ
วันนี้ผมจองแล้วนะ ภรรยา รับรองไม่มีมาม่าแต่หิวแล้วนะอยากกินมาม่าจัง
เออ
อ้าวหาย
รักใครได้ไหม
ฮะ
ไปสะดุดตาใครก็พี่น่ารักน้องคนเดียวไม่เคยไปเหลียวมองใครพี่อยากได้น้องมาเป็นภรรยาพี่สัญญาจะพาน้องไปงาน